เลยสกรีนหน้าจอ อะไรนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ชั่วโมงอ่าเป็นชั่วโมงของตอนบ่ายเนาะนะคะ วันเริ่มสัปดาห์นะคะ วันจันทร์เลยเนาะนะคะอ่ะสวัสดีนักเรียนที่เข้ามาเรียนตอนนี้นะคะ ตอนนี้มีทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ มีกี่คนเอ่ยนะคะ มี ยี่สิบ คนนะคะ ไม่ทราบว่านักเรียนไปอยู่ตรงไหนกันเอ่ยนะคะ หรือว่ายังไม่ถึงเวลาหรือเปล่านะคะ นักเรียนเลยยังไม่เข้าเรียนใช่ไหมคะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวใครที่มีภารกิจอะไรนะคะ ค่อยเรียนย้อนหลังก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่ติดภารกิจใดๆ คุณครูก็อยากให้นักเรียนได้เข้าเรียนเนาะนะคะ เพื่อที่จะได้อ่าเรียนในไลฟ์สดไปเลยนะคะ มีการบ้านก็ได้ทำการบ้านเนาะ ได้โต้ตอบซึ่งกันและกันไปเลยนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะ ชั่วโมงแรกของคุณครูนะคะ คนที่เข้ามาคนแรกเลยนะคะ ก็คือกิติมากสิทธิกรรม ห้าทับสี่ นั่นเองค่ะ อ่า แล้วตามด้วยสุมนรัตน์นะคะ ห้าทับสอง แล้วตามด้วยจิรัชยา ห้าทับสี่ นั่นเองค่ะ อ่า นักเรียนที่เหลือไม่เป็นไรนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษของเรานะคะ อ่า นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูพานักเรียนมาอยู่ที่หนึ่งนะคะ เป็น อ่า ถ้าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า bamboo forest นะคะ ก็คือเป็นป่าไผ่นั่นเองนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ก็เป็นยังไง เขียวชอุ่มใช่ไหมคะ สดชื่นมาก เห็นไหมคะ พอเห็นไผ่สีนี้แล้วแบบ โอ้โห สดชื่นมาก ใช่ไหมคะ มีทาง มีบันไดขึ้นไปด้วย เห็นไหมคะ อ่า นี่ เห็นไหมคะ อ่า เราสามารถขึ้นไปเที่ยวชมได้นะคะ สวยงามมากเนาะนะคะ อ่ะ โอเค สวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามาตอนนี้นะคะ ที่เข้ามาตอนนี้เนาะนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้พอดีว่าตอนช่วงบ่ายเนาะ มีภารกิจนิดนึง ก็เลยจะรีบ stream นะคะ รีบไลฟ์สดนะคะ ก็ต้องขออภัยนักเรียนที่ยังไปทำภารกิจด้วยแล้วกันนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้ามาเนาะ เอ่อ นักเรียนคะ เอ่อ นักเรียนที่ส่งการบ้านมาแล้ว คุณครูยังไม่ได้ตรวจ คุณครูต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูกลับไปตรวจให้เนาะนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งกลับไปว่า อ่า ครบหรือไม่ครบนะคะ ในตอนนี้คุณครูต้องขออภัยจริงๆนะคะ คุณครู อ่า คุณครูไม่ว่างจริงๆนะคะเนาะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะรีบกลับไปตรวจให้นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ไม่รอช้าแล้ว ไม่รอช้าแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะเรียนเนาะ สิ่งที่เราจะเรียนนะคะ จะเป็นในเรื่องของเป็นบทใหม่แล้วนะคะ เราขึ้นบทใหม่แล้ว บท บทที่หกเราจบไปเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววัน อ่า เดี๋ยวปลายสัปดาห์นี้ค่ะนะคะ ประมาณพฤหัสหรือวันศุกร์ เดี๋ยวครูครูจะส่งลิงก์ข้อสอบที่เป็น Google Form ไปให้ของบทที่หกนะคะ เนาะ อาจจะเป็นวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะคะ อ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งประชาสัมพันธ์นักเรียนนะคะ ที่คุณครูเขาได้แจ้งลงไลน์กลุ่มไปเนาะ เกี่ยวกับเรื่องการรับวัคซีนนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมแจ้งข้อมูลมาให้เรียบร้อยนะคะ โดยการแจ้งชื่อนามสกุลนะคะ วันเดือนปีเกิด แล้วก็แจ้งความประสงค์ว่าจะรับหรือไม่รับวัคซีนนะคะ อันนี้เอาที่นักเรียนสะดวกเนาะนะคะ เออ ทางโรงเรียนไม่ได้บังคับหรืออะไรเนาะนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งข้อมูลเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของตนเองละกันนะคะ อ่ะ โอเคเนาะนะคะ เราจะไม่พูดเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่การเรียนการสอนกันเลยละกันนะคะ อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ สิ่งที่หนูจะได้เรียนนะคะ สิ่งที่หนูจะได้เรียนจะเป็นในเรื่องของบทที่เจ็ด บทที่เจ็ด อันนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของ wildlife นะคะ wildlife นะคะ ก็คือ wildlife wildlife ในที่นี้ก็คือสัตว์ป่านั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะเรียนในเรื่องของ wildlife นะคะ W I L D L I F E นะคะ wildlife นะคะ ก็คือสัตว์ป่านั่นเองนะคะ เห็นไหมนักเรียนจะเห็นว่าโอ้โหมียีราฟมีกวางมีสิงโตมีเสือเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะอ่ะทีนี้มาดูซิว่าของนักเรียนเนี่ยนะคะจะเรียนคำศัพท์อะไรบ้าง วันนี้เป็นเป็นแค่คำศัพท์เฉยๆนะคะ เรียนแค่คำศัพท์เฉยๆเนาะนะคะอ่ะมาดูคำศัพท์คำแรกที่หนูจะเจอในบทนี้นะคะ ก็คือในเรื่องอ่าคำว่า lizard lizard นะคะ lizard นะคะ lizard lizard แปลว่า กิ้งก่านั่นเองนะคะ lizard lizard นะคะ กิ้งก่าเนาะนะคะ L I Z A R D หรือเราจะอ่านตัวนี้ว่า C ก็ได้นะคะ L I C A R D ก็ได้หรือ L I Z A R D lizard lizard นะคะ lizard แปลว่ากิ้งก่านั่นเองนะคะ เราจะพบเห็นกิ้งก่านี้อยู่ตามบริเวณของบ้านเรามากมาย ถูกไหมคะ เออ แต่ส่วนหลักๆเลย กิ้งก่าจะอยู่ที่ป่าใช่ไหมคะอ่าจะอยู่ที่ป่าเนาะนะคะอ่ะต่อไปค่ะ number two คำที่สองค่ะ kingfisher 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 แปลว่า นกกระเต็นนั่นเองนะคะอ่า kingfisher kingfisher ก็คือนกกระเต็นอ่านักเรียนเห็นคำว่า fish fisher อย่าเพิ่งแปลว่าเป็นปลานะนะคะ kingfisher แปลว่านกกระเต็นนั่นเองนะคะอ่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะจำให้ดีนะคะ เออเนาะอันนี้คือนกกระเต็นนะคะ ก็จะอาศัยอยู่แถวๆตามป่าตามอะไรก็อยู่หลากหลายใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ next ค่ะ catfish catfish อ่า catfish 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 แปลว่า ปลาดุกนั่นเองอ่าใครรู้มีไหมเนี่ยป ห้า มีใครไม่รู้จักปลาดุกมีไหมคะเออมีใครไม่รู้จักปลาดุกมีไหมเอ่ยนะคะเออเราต้องรู้จักกันทุกคนเพราะเดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะ เราจะนำปลาดุกมาทำเป็นอาหารหลากหลายชนิดใช่ไหมคะ หลากหลายอย่างหลากหลายประเภทเลยใช่ไหมคะ บางคนก็อาจจะชอบทานปลาดุกใช่ไหมคะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบทานปลาดุกก็ได้นะคะอ่ะ cat fish cat fish อ่ะ cat ที่แปลว่าแมวกับ fish ที่แปลว่าปลานะคะสองคำนี้รวมกัน cat fish cat fish แปลว่าปลาดุกนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ โอ้ น่ารักมากนะกมลช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ โอ้ น่ากลัวมาก โอ้ it very โอ้มันแบบว่าน่ากลัว น่ากลัวมากเลยใช่ไหมคะ scare มากเลยคำคำนี้นะคะ อ่านว่า cobra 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 นะคะ C O C B R A bra cobra cobra เออ cobra นักกมลเออ very good ค่ะ อ่ะ Crow อะไรนะถาก่อน crow cobra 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 นะคะเออออกเสียง R นะ ออกเสียงอะเสียง R ก็ได้ cobra cobra นะคะ ก็คืองูเห่านั่นเองนะคะ งูเห่าอ่าเห็นไหมหน้าตาน่ากลัวมากใช่ไหมคะ เป็นสัตว์ที่มีพิษด้วยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ Chubby frog chubby frog อ่า chubby frog chubby frog อ่า chubby frog แปลว่า เอ๊ะ ใครรู้บ้างเนี่ย มันคือตัวอะไรคะนักเรียน อ่า งูหมาเหรอครับ ไม่ใช่นะลูกนะ อ่ะนักกมลบอกอึ่งอ่างครับคุณครูใช่ค่ะ chubby frog นะคะ chubby frog แปลว่าอึ่งอ่างนั่นเอง ใช่ไหมเราจะเห็นมันอยู่อ่าบริเวณบ้านเราเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่ฝนตกใช่ไหมคะเอออึ่งอ่างกบเนี่ยจะออกมาเยอะมากถูกไหมคะ เราจะเรียกว่า chubby frog chubby frog นะคะอึ่งอ่างนั่นเองนะคะ โอ้ น่ารักมากตอบกันมาหลายคนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะอ๋อ Siamese Siamese fighting fighting fish Siamese fighting fish นะคะ Siamese fighting fish อ่า fighting อ่า fighting ถ้าเราแปลตรงตัว fighting ต่อสู้ใช่ไหมคะ ปลาที่มันแบบต่อสู้นู่นนี่นั่น หรือที่เราถ้าเราแปลตรงตัวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราแปลถ้ารวบคำเลย มันจะแปลว่าปลากัดนั่นเองอ่าปลากัดที่เขาจะชอบเอาไปแข่งใช่ไหมคะ นั่นแหละนะคะ เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Siamese fighting fish นะคะ Siamese fighting fish นะคะปลากัดนั่นเองนะคะเออหรือที่เราชอบเรียกว่าปลากัดสยามนั่นแหละนะคะ ต่อไปค่ะ โอ้ อะไรนี่หลายคนรู้จักไหมเอ่ยอ่าหลายคนรู้จักไหมเอ่ยนะคะ Green sea turtle Green sea turtle Green สีเขียวใช่ไหมคะ sea ทะเล turtle เต่า Green sea turtle Green sea turtle อ๋อตัวอะไรอ่ะคุณครูอ่า It lives in the sea อ๋อสัตว์ชนิดนี้มันอยู่ที่ทะเลนะคะอ่าหลายคนบอกว่าเต่านะคะ บางคนบอกเต่าทะเลนะคะ บางคนบอกว่าเต่าทะเลสีเขียวอ่าเต่าเขียวทะเลก็มีนะคะ เออ ดูดีๆสิคำนี้เราจะมันมันคือคำว่าอะไรนะ แน่นอนล่ะมีคำว่าเต่า แต่มันชื่อเต่าอะไรอ่ะ เออ มันชื่อเต่าอะไรนะ ใครรู้บ้างคะ อ่ะปานาบอกว่าเต่าทะเลค่ะ สุประทัศน์บอกเต่าทะเล เออ โอเค Green sea turtle Green sea turtle คำคำนี้ฟังดีๆนะ คำคำนี้แปลว่า เต่าตะหนุนั่นเองค่ะ เออ เต่าตะหนุรู้จักไหมเอ่ยนะคะ เต่าตะหนุเนาะจะอาศัยอยู่ในท้องทะเลนะคะ อันนี้เราเรียกว่าเต่าตะหนุนะคะ ต่อไปค่ะ river river R I V E R river river โอ้ย river แปลว่าอะไรนะ river โอ้ ป่าเขาหรือเปล่านะคะ โขดหินหรือเปล่า หรือแปลว่าอะไรนะ อ่าถากรบอกผมไม่รู้จักครับนะคะ อ่าไม่เป็นไรนะคะอ่าสุภทัศน์บอก river แปลว่าแม่น้ำครับคุณครูนะคะนักกมลอัตพลนะคะ ผักบุ้งนะคะ กันวราแล้วก็ถากรพิชนาธอภิชานะคะ บอกว่าแม่น้ำใช่ค่ะ river นะคะคำนี้ภาษาอังกฤษอ่านว่า river river นะคะ river แปลว่าแม่น้ำนั่นเองนะคะ แม่น้ำนั่นเองเนาะอ่ะเกี่ยวอะไรกับแม่น้ำอ่านะคะ wildlife เกี่ยวอะไรกับแม่น้ำเรามันจะเกี่ยวในเรื่องต่อไปนะคะ มีแม่น้ำแล้วแน่นอนล่ะ จะต้องมีอีกที่หนึ่งนะคะคำนี้อ่านว่า forest forest อ่า forest นะคะ forest แปลว่า แปลว่าอะไรนะ โอ้โห มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้เขียวชอุ่มไปหมดเลยอะมีบันไดขึ้นไปอีกอะเออ ที่ไหนคะอ๋อ very good ค่ะ ตอบมาหลายคนมากนะคะอ่าสุภทัศน์เนาะอัตพล อภิชัตกันวราจิรชยานนกมลนะคะ บอกว่าป่าครับคุณครูอ่าใช่ค่ะนะคะ ตรงนี้ถากรนะคะ บอกว่าป่าพิชนาธบอกว่าป่าใช่ค่ะ forest forest แปลว่าป่าไม้นั่นเองถูกต้องค่ะอ่านะคะ forest แปลว่าป่าไม้นั่นเองเนาะนะคะ ต่อไปค่ะ next ค่ะ bamboo forest bamboo forest เออ bamboo forest bamboo อ้าวใครรู้จัก bamboo บ้าง แปลว่าอะไรนะอ่า bamboo แปลว่าอะไรคะ มีใครรู้จักไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะนะคะ ถากรบอกว่าแปลว่าไผ่ครับคุณครูนะคะ ดังนั้น bamboo forest นะคะ สุภทัศน์ผักบุ้งกันวราและถากรก็บอกว่าแปลว่าป่าไผ่ครับคุณครูป่าไผ่ค่ะ นั่นเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะนะคะอัตพลก็บอกว่าไผ่นะคะ อัญชิสาบอกป่าไผ่นะคะ bamboo forest นะคะ bamboo forest แปลว่าป่าไผ่นั่นเองนะคะ โอ้โห เหมือนกับ background ของคุณครูเมื่อกี้เลย ใช่ไหมคะ เห็นไหมมันจะมีทางให้เดินเห็นไหมคะ แล้วมีอ่ามีไผ่อยู่สองฝั่งข้างนะคะ โอ้โห อ่าเขาเรียกนะบรรยากาศสดชื่นไปอีกใช่ไหมคะเอออยู่ในดงธรรมชาติโดยแท้จริงใช่ไหมคะอ่ะอีกอันนึงค่ะ the last one คำสุดท้ายคำสุดท้ายนะคะคำนี้อ่านว่าเขาใหญ่ เขาใหญ่ เออ รู้จักเขาใหญ่ไหมเอ่ยอ่าเขาใหญ่ใครเคยไปมาบ้างคะ ใครเคยไปเขาใหญ่มาบ้างเอ่ยอ่ามีใครเคยไปไหมคะ อันนี้เป็นคำทับศัพท์เลยนะคะ เป็นเป็นคำที่ใช้ทับศัพท์เลยนะคะ เขาใหญ่ เอ๊ะ แล้วเขาใหญ่อยู่จังหวัดอะไรอะเอออยู่จังหวัดอะไรเนาะคุณครูก็ไม่เคยไปเลยอะใครเคยไปมาแล้วบอกได้ไหมคะอ่าใครเคยไปมาแล้วหรืออ่าไป search ข้อมูลหรืออะไรมาแล้วรู้ไหมว่าอยู่จังหวัดอะไรอ่ามีไหมคะถากรบอกผมไม่เคยไปครับ ใช่คุณครูก็ยังไม่เคยไปนะคะ แต่เขาบอกว่าเออที่นั่นสวยมากนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่สวยงามมากนะคะอ่ะสุประทัศน์บอกว่านครราชสีมาค่ะ เอ๊ะสุประทัศน์เคยไปมาหรือเปล่านะคะ สุประทัศน์เคยไปมาหรือเปล่าทากรบอกเชียงใหม่เหรอนะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ไม่ใช่เชียงใหม่นะคะเนาะอยู่ทางอ่านครราชสีมาใช่ไหมคะครูแอดมินอ่าอยู่ที่นครราชสีมานะคะอ่าใช่ใช่ใช่นะคะพิชนาบอกนครราชสีมาใช่ค่ะนะคะ เขาใหญ่อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองอัตพลเคยไปโอ้เป็นยังไงคะบรรยากาศสดชื่นไหมเอ่ยน่าเที่ยวไหมคะไปมาแล้วเนาะนะคะเออหลาย ๆ ท่านบอกว่าไปมาแล้วก็อ่าเขาเรียกอะไรนะ ประทับใจมากนะคะ เพราะที่นั่นสวยงามมากนะคะอ่ะโอเค เราเรียนคำศัพท์จบไปแล้ว สิบสองคำใช่ไหมคะ เราเรียนคำศัพท์จบแล้ว สิบสองคำอัตพลบอกหนาวครับ ไปที่นั่นแล้วหนาวเอออาจจะใช่เนาะนะคะ เพราะว่ามันแบบเขาเรียกนะมีแต่ป่าใช่ไหมคะ มันร่มรื่นเนาะมันอาจจะแบบอากาศอาจจะหนาวนิดหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะทีนี้งานของนักเรียนดูนะคะ งานของนักเรียนไม่ได้อยู่ในแบบฝึกนะคะ แต่ให้นักเรียนจดคำศัพท์ลงสมุดอ่าให้นักเรียนจดคำศัพท์ลงสมุดเห็นไหมวันนี้คุณครูมาไวไปไวเห็นไหมคะอ่ะดูนะคะวันนี้นะคะคำศัพท์ให้นักเรียนจดคำศัพท์นะคะ vocabulary เกี่ยวกับ wildlife นะคะใน unit เจ็ดนะคะบทที่ เจ็ด ลงสมุดนั่นเองนะคะ จดเสร็จแล้วนักเรียนยังไม่ต้องถ่ายส่งคุณครูนะคะ ให้จดไว้ก่อนนะคะอ่ะให้นักเรียนตีตาราง สาม ช่องจำได้เนาะหลักการจดคำศัพท์นะคะ ตีตาราง สาม ช่อง ช่องแรกให้เราเขียนว่า vocabulary นะคะ ก็คือคำศัพท์นั่นเองนะคะ ช่องที่ สอง ให้เราเขียนว่า pronunciation นะคะ คือการออกเสียงนะคะ แล้วช่องที่ สาม ให้เราเขียนว่า meaning meaning ก็คือความหมายนั่นเองนะคะ ความหมายนั่นเองเนาะอ่ะดูอย่างคำแรกเห็นไหมคะ ช่อง vocabulary คุณครูก็เขียนไป lizard lizard L I Z A R D lizard นะคะ ช่องคำอ่านคุณครูก็เขียนเป็นภาษาไทยว่า lizard lizard นะคะ meaning ก็แปลว่ากิ้งก่านั่นเอง เห็นไหมคะ lizard นะคะ lizard แปลว่ากิ้งก่านั่นเองนะคะ นักเรียนพยายามจดไปแล้วท่องไปนะคะ ยังไม่ใช่แบบว่า เอ้ย ฉันจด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 เพื่อให้เสร็จไม่ได้นะลูกนะ นะคะ อย่างน้อยเออสิบเอ็ดคำเนี่ยให้จำได้สักสองคำครูก็ชื่นใจแล้วนะคะ เออเนาะสักสองคำที่จำได้ครูชื่นใจนะคะคำที่สองนะคะ kingfisher kingfisher นกกระเต็นนะคะคำที่สาม catfish catfish นะคะปลาดุก number four cobra cobra นะคะ อันนี้ที่ที่ถากรถามว่าอ่านว่าโคโคอะไรนะโคบอหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ มันอ่านว่า cobra cobra นะคะ บางทีการออกเสียงคุณครูคุณครูใส่แมสเนาะอาจจะได้ยินไม่ชัดเจนนะคะ cobra cobra ก็คืองูเห่านั่นเองอ่า cobra cobra นะคะเออต่อไปค่ะ chubby frog chubby frog นะคะ chubby frog ก็คืออึ่งอ่างนั่นเองนะคะอ่าพานุรุตบอกว่าหมุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตหมุนใช่ไหมคะอ่าทางนี้ไม่หมุนนะคะลูกนักเรียนลองออกก่อนนะคะ แล้วลองเข้ามาใหม่นะคะ เพราะว่าสัญญาณที่โรงเรียนปกตินะคะนะลูกนะ ต่อไปค่ะอ่ะดูต่อนะคะอ่ามันอาจจะใช้ได้สองคำหรือเปล่านะคะมันอาจจะใช้ได้สองเพราะว่าตอนนี้ในคำศัพท์คำหนึ่งอะค่ะสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้หลายคำเลยนะคะ อย่างอ่าอย่างภาษาอังกฤษที่หนูบอกว่าอ่าอย่างกิ้งก่ามันใช้คำว่า lizard ใช่ไหมคะในหนูอาจจะบอกว่าครูครับมันอาจจะใช้อีกคำหนึ่งใช่ค่ะ เพราะว่าในหนึ่งคำเนี่ยมันใช้มันมีคำศัพท์หลายคำมากนะคะ มันไม่เป็นคำที่ตายตัวนะคะอ่ะต่อไป Siamese fighting fish นะคะ Siamese fighting fish นะคะก็คือปลากัดนั่นเองนะคะ ใครจดไม่ทันไม่เป็นไรหนูแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยไปจดลงสมุดก็ได้ หรือใครบอกว่าหนูจดทันค่ะ หนูก็จดได้เลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะคำต่อไปเนาะนักเรียนไม่ต้องไม่ต้องเขียนหัวข้อใหม่แล้วนะคะ หนูก็ต่อคำไปได้เลย แต่ในที่นี้หน้าของคุณครูมันหมด หน้ากระดาษคุณครูมันหมด คุณครูต้องเลยตีตารางแล้วเขียนหัวข้อใหม่นะคะอ่ะ green sea turtle green sea turtle เต่าตะหนุนะคะ ต่อไป river river แม่น้ำนะคะ forest forest ป่าไม้นะคะ bamboo forest bamboo forest นะคะ คือป่าไผ่นั่นเองนะคะ เขาใหญ่นะคะ อันนี้เป็นคำทับศัพท์เลยก็คือเขาใหญ่นั่นเองนะคะ เห็นไหมการบ้านของนักเรียนมีเพียงเท่านี้เองนะคะ มีเพียงเท่านี้จดคำศัพท์ สิบเอ็ด คำที่เราเรียนในวันนี้นะคะ ของหน่วยที่ เจ็ด ลงสมุดแค่นี้เองนะคะเอออย่าลืมไปจดลงสมุดให้เรียบร้อยนะนะคะอ่ะโอเคนะคะ ใครไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้แล้วเราค่อยไปลอกลงสมุดนะคะ ลอกไปอ่านไปลอกไปอ่านไปให้เรียบร้อยนะคะ เออมันจะได้แบบจำเนาะเอ้ยอย่างน้อยได้คุณครูครับผมจำคำคำว่า river ได้คำเดียวโอ๊ยแค่นี้คุณครูก็ดีใจแล้วนะคะเนาะอ่ะจำไว้เผื่อถ้าเรามีโอกาสได้มาเรียนด้วยกันที่โรงเรียน เราอ่ะก็จะมีอาจจะมีการทบทวนคำศัพท์นะคะ อ่าเห็นไหมนักเรียนจะเห็น wildlife นะคะ เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ เต็มไปหมดเลยเนาะนะคะ อ่ะโอเคนะคะ คุณครูบอกไปแล้วเนาะการบ้านของเรานะคะ มีเพียงแค่อย่างเดียวในวันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของการจดคำศัพท์ลงสมุดนะคะครูแอดมินได้ปักหมุดให้แล้วนะคะ ว่าการบ้านคืออะไรนะคะ จดคำศัพท์ สิบเอ็ด คำลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะอ่ะเนาะแล้วก็ฝึกอ่านฝึกท่องนะคะ เพื่อเป็นอ่าเพื่อทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนไปนะคะเนาะ ก็ ในวันนี้การบ้านมีเพียงแค่นี้นะคะ มีเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมส่งข้อมูลการรับวัคซีนให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ภายในวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะคะ ก่อนเที่ยงเท่านั้นนะคะ อ่า รักษาสิทธิ์ของตนเองนะลูกนะเนาะนะคะอ่ะโอเค เห็นไหมวันนี้คุณครูมาไวไปไวใช่ไหมคะ สิบนาทีจบเลยใช่ไหมคะ เออเนาะนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ ครั้งหน้านะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าเนาะนะคะอ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ สี่สิบสาม คนดูที่ณตอนนี้นะคะ สี่สิบสาม คนดูเลยนะคะ ขอบอ่าในโอกาสนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ นักเรียนทุกคนเนาะที่เข้ามาร่วมกันจัดการเรียนการสอนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษมาโต้ตอบซึ่งกันและกันนะคะ มาโต้ตอบซึ่งกันและกันเนาะมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณครูแอดมินทุกท่านนะคะที่ คอยช่วยเหลือนะคะในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า see you again next time แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ